มาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับของศุกร์ที่ 14 นะครับเหมือนเดิมหุ้นรอบบ่ายจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะของ 3 รอบนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ ถ้าถูกนิเคก็คือปลอดภัยที่สุดคือหยุดดีกว่านะครับถ้าหลุดก็คือทบมาที่จีนต่อมาที่ฮั่งนะครับ เลขของวันศุกร์คือเลข 51 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 51 บวก 24 ได้ 75 นะครับ 51 ลบ 24 ได้ 27 นะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รูดตั้งแต่ 27 28 ถึง 50 51 74 75 นะครับ ทั้งหมด 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับนะครับ เลข 51 นะครับ โอเคนะครับ ก็นิเคนะครับนิเคนะครับนิเคบ่ายนะครับ 2 ตัวล่าง 46 นะครับ 2 ตัวล่างบ่าย 46 นะครับ ก็มาถูกรอบบ่ายนะก็ถูกนิเครอบแรกเลยนะครับ 2 ตัวล่างนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ